สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วอยู่คุณเฮนมี่อีกแล้ว แต้มพันแปดโคตรเยอะ ต้องตั้งใจเล่นนะครับ คุณเฮนมี่แม่งสายโหดนะครับ เขาชอบเล่นเป็นมาซ้าย อืมฮึ ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับ ไปครับ เต็มตัว หมาบีบคอ วิชาหมาบีบคอ ไปเลยหมาบีบคอ กินครับ กินครับ กินโคนครับ กินโคนครับ ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปผูกครับ ดันขึ้นไปผูก ไม่ให้กินครับ ไม่ให้กิน ดันขึ้นไปผูก โอเค ปล่อยม้าตายข้างบนไปเลย ทำไร จะมากิน จะมากินตรงกินตัดอะไร ไปครับ รีบเลย ม้าเรารีบไป ม้าเรารีบไป ม้าเราหมุนแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาขึ้นไปตบนะครับ อย่างงี้ ตุ้ม มาเราหมุนอย่างเร็ว อะไร จะมาต่อเหรอ ไม่ให้ เดี๋ยวเขาก็ต้องเผลอผมว่านะ ผมดันขึ้นไปเลย ให้มันอุดตัน ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป ไปครับ ตี ตีฝั่งนี้ดีกว่า เพราะว่าขุนเขา ไอ้นั่น ขุนเขา เรือเขาออกไม่ได้ เรือเขาออกไม่ได้ท่านผู้ชม แผนช่วยแล้วเรา เดี๋ยวผมจะทิ่มใส่เม็ดไปเลยนะครับ เพราะว่าขุนเขาน่าจะไม่ทัน เรือเขา เรือเขาไปผูกกับเรือลำหลังไม่ได้ไง ตาม้ามันบังอยู่ เอา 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 ดันเลยครับ งี้ได้ทีต้องรีบดัน กินครับผม เอาไหม กินเปล่า ต่อเรือเปล่า ไม่ต่อเรือวะ ถ้างั้นเรากินเองก็ได้ เอาอะไรกิน เอาอะไรกิน เอาม้ากินแล้วโคนกิน <laughs> เฮ้ย งี้ก็กินดีครับ มาฟรีวะเนี่ย มาฟรีเปล่า เหมือนจะมาฟรีเปล่า มาฟรีเปล่าวะ ลองดู อ๋อ ไม่ ไม่ ยังเว้ย โคนมันถอยได้ เฮ้ย ฟรีว่ะ กิน เฮ้ย เดี๋ยวเราลุกกินเรือได้ด้วย อืม ใจเย็น ใจเย็น ถอยก่อน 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 มาตัวบนมันแสบจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราล่อให้คุณเขากระเถิบมาที่ทีหลังก่อน อ้าว ไง ช่องโหว่กระจาย ช่องโหว่เพียบไปหมดเลย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อากินลุกเข้าไป น่าจะเละแล้วมั้งเนี่ย อากินเข้าไป อากินเข้าไป ไล่เรือครับไล่เรือ โอ้แย่แล้วเว้ยแย่แล้ว อ่ะลุกเข้าไปอีกทีหนึ่งลุกเข้าไปอีกทีหนึ่ง โอเคอ่ะลุกอีกทีหนึ่งครับลุกอีกทีหนึ่งลุกเข้าไปเยอะๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมอ่ะ ลุกตานี้ครับลุกตานี้ ไปครับไล่เรือครับไล่เรือ อ่ะเรือเขาออกไปแล้วเว้ย ถ้าอย่างนั้นก็กินครับผมหิวหิวหิวแล้วหิว รีบกินเยอะๆ อ่ะไปครับหน้ากระดาน จะกินม้าผมเหรอ กินไม่ได้ เฮ้ <laughs> โถไว้แม่งนะ ตอนแรกผมกะจะหงายเบี้ยลุกกินเรือไงท่านผู้ชมแต่ว่าประเด็นคือผมลืมดูว่ามันมีม้าอยู่อ่ะ ไปลุกก่อน หงายครับผม อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโจรแล้วหรือเปล่าท่านผู้ชม มันโจรแล้วนี่หว่า ลุกไป อ๋อยังว่ะมันมีม้าอยู่โถเว้ย เซ็งเลยคำนวณผิดพลาด คำนวณผิดพลาดลงมาหนึ่งตัว เอาล่ะ ลงมาอีกหนึ่งตัว เราคำนวณผิดพลาดนะนี่อ่ะ แต่แค่นี้เขาก็น่าจะเละเทะแล้วล่ะครับ โดนม้าเปรี้ยวเขาไปขนาดนั้น โอเคไปครับ โคน ม้าเขาขยับไม่ได้เลยนะครับ แต่เขาก็ถือว่ายอมรับนะว่าเขาก็ใจสู้อยู่นะครับเพราะว่า เอ่อโดนเละขนาดนี้แล้วก็ยังยังยังแบบยังสู้อะครับ ตบมือให้เลยคุณเห็นมี โอเคไปครับผม อ่าโอเคผมกินตัวนี้ ใช่ เฮ้ยเขาเอาให้ให้กินเรือเลยเหรอ ผมยังไม่กินเรือแล้วกันผมเอ้ยผมกินไม้ไปก่อน โอเคกินโคนเหรอครับลุกไปก่อน โอเคเขากินแล้วเพราะว่าเขารู้สึกจะไม่ไหวแล้วมั้ง โอเคถ้าอย่างนั้นก็ ดันขึ้นไปครับ ไม่ให้ออกครับ โอเค ไปครับให้เดินอยู่สองตานี้แหละ ไปไปไป ไปครับผมไปครับผม ไปครับผม โอเค เอ่อ ลุกทีนึง ผมลุกตัวนี้ เราจะต้องให้เขาแบบว่า ตายท่าเท่ๆหน่อยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ